ยี่ห้อที่มีแบบชื่อติดชั้นบนๆหน่อยนะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารพวกนี้ แต่คุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นของจริงหรือของปลอม เกิดอะไรขึ้นท่านเพื่อนทาเล็บเป็นประจำนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้วิน่าหยุดทาเล็บนะคะ วันนี้วิน่าจะบอกเพื่อนๆนะคะว่าเพื่อนๆควรจะดูตรงไหนนะคะ ในน้ำยาทาเล็บนะคะ หรือว่าควรจะเลี่ยงนะคะ สารตัวไหนที่มีในน้ำยาทาเล็บนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆไม่ป่วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครทาเล็บเป็นประจำแล้วมีสารพวกนี้จะทำให้เพื่อนร่างกายอ่อนแอลงถึงขั้นเป็นมะเร็งเลยทีเดียวค่ะถ้าเพื่อนอยากทาเล็บอย่างปลอดภัยนะคะ ควรจะหลีกเลี่ยงสารที่เป็นอันตรายอย่างที่สุดนะคะ สามตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่หนึ่งก่อนนะคะ สารตัวที่หนึ่งนะคะก็คือโทลูนีนะคะ เป็นสารที่อันตรายมากๆนะคะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ จะทำให้เวลาเราทาเล็บเนี่ยมันจะเรียบรื่นนะคะ ดูแบบชายนี่ดูแบบเหมือนแบบบริงบริงสดใสนะคะ สารตัวนี้จะทำให้รบกวนระบบประสาทของเรานะคะ รวมถึงจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลียนะคะ เกิดอาการปวดหัวได้บ่อยๆด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ สารตัวนี้ยังจะรบกวนการทำงานของตับไตนะคะ ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานในร่างกายของเราลดลงนั่นเองค่ะ วิน่ามีเพื่อนนะคะที่เป็นเจ้าของร้านทำเล็บนะคะ ในอเมริกาซึ่งมีหลายสาขาเลยทีเดียวค่ะ นางเนี่ยเป็นเจ้าของร้านนะคะ แต่นางไม่ทาเล็บเลยนะคะ ซึ่งพอสนิทกันนะคะ วิน่าก็ได้สอบถามค่ะว่าทำไมยูไม่ทำเล็บนะคะ ซึ่งจริงๆเขาทาเล็บได้ไม่ทานะคะ เขาแบบให้ลูกน้องทาให้ทุกวันก็ได้นะคะ แต่เขาไม่ทานะคะ ก็เป็นเพราะเขารู้ว่าในน้ำยาทาเล็บนะคะ มีสารที่เป็นอันตรายนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูสารตัวที่สองนะคะ เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ไว้เลยตอนนี้ค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีความรู้ใหม่ๆ ที่คนไทยจะไม่รู้ค่ะ และสารตัวที่สองที่เพื่อนควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือ ฟอร์มาลดีไฮด์ค่ะ ซึ่งสารตัวนี้นะคะ จะเป็นสารเคมีในน้ำยาทาเล็บ ที่จะทำให้สีคงทนอยู่นานนั่นเองค่ะ ยิ่งติดนานนะคะ ก็ยิ่งอันตรายค่ะ และสารตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดถูกผิวหนังเราโดยตรงเนี่ย จะทำให้เกิดอาการผื่นคันนะคะ หรือว่าแพ้นะคะ รวมถึงอาจจะเกิดอาการผิวลอกได้ด้วยค่ะ และที่ร้ายแรงกว่าผิวผื่นคันนะคะ สารเคมีตัวนี้จะทำให้หัวใจเต้นผิดปกติได้ด้วยค่ะ และถ้าใครยังขืนใช้สารเคมีตัวนี้อยู่ตลอดนะคะ ก็จะทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยนะคะ กล้ามเนื้อหดเกร็งนะคะ รวมถึง ที่สำคัญนะคะ อาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้ด้วยค่ะ มีนะมีคนรู้จักหลายคนนะคะ ที่แบบทาเล็บไม่เคยพักเลยค่ะ สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ย จะต้องมีน้ำยาทาเล็บอยู่บนนิ้วนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะแบบต่อเล็บหรือว่าอะคริลิกพวกนี้นะคะ วิน่าสังเกตเห็นหรือว่าเขามาเล่าให้ฟังนะคะ เขามาโชว์ให้ดูนะคะ บริเวณมือเนี่ยจะมีพวกแบบเป็นตุ่มซิสเป็นอะไรนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีผลมาจากน้ำยาทาเล็บหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเท่าที่เห็นคือเขาไม่เคยพักมือหรือว่าพักนิ้วหรือว่าพักเล็บเลยค่ะ และสารตัวที่สามที่เพื่อนๆก็จะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือ ไดบูทิลฟอเลตค่ะ สารตัวนี้นะคะจะทำให้น้ำยาทาเล็บเนี่ยแห้งติดกันนะคะ ไม่แตกระแหงนะคะ เวลาเราทาสังเกตนะคะ บางตัวมันจะมีแบบแห้งเร็วนะคะ สารตัวนี้ซึ่งถือว่าเป็นสารที่อันตรายมากๆนะคะ หนึ่งก็คือจะรบกวนการทำงานของระบบไร้ท่อค่ะ และแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดระบบไร้ท่อทำงานผิดปกติ ฮอร์โมนของเพื่อนก็จะแปรปรวนนะคะ ถูกรบกวนนะคะ ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเพื่อนเนี่ยทรุดโทรมนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ป่วยอ่อนแอนะคะ และถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทดสอบฮอร์โมนนะคะ วิน่าลงไว้เยอะเลยนะคะ เรื่องฮอร์โมนนะคะ เพื่อนลองไปทดสอบดูนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีฮอร์โมนอะไรผิดปกติหรือเปล่าค่ะ เดี๋ยวตอนท้ายนะคะ วิน่าจะบอกว่าเพื่อนๆควรจะทำยังไงนะคะ ถ้ายังอยากทาเล็บนะคะ แล้วก็ให้ดูตรงไหนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อยาทาเล็บนะคะ และสารตัวนี้นะคะที่สำคัญนะคะ อย่างที่สองก็คือจะรบกวนนะคะ ระบบนรีเวชของผู้หญิงนะคะ หรือว่าบริเวณแบบเกี่ยวกับพวกมดลูก พวกอุ้งเชิงกรานนะคะ อวัยวะภายในที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานของผู้หญิงนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะทำให้เกิด ไม่ว่าจะเป็นเนื้องอกนะคะ เป็นช็อกโกแลตซีสต์นะคะ หรือว่าอาจจะเกิดมะเร็งได้ด้วยค่ะ เพื่อนๆก็ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ถ้าเกิดใครที่ทาเล็บเป็นประจำนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องแบบประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะ หรือว่า เอ่อ ท่อรังไข่นะคะ หรือว่าแบบปัญหาเรื่องช่องคลอดนะคะ เพื่อนๆก็ต้องลองหยุดนะคะ หรือว่าสังเกตตัวเองดูเพื่อความปลอดภัยในระยะยาวค่ะ และสารเคมีไดบูทิลฟอเลตนะคะ นอกจากจะทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีปัญหาสารพัดนะคะ ยังจะทำให้เพื่อนๆนะคะ มีปัญหาเรื่องทางเดินหายใจด้วยค่ะ อันนี้นะคะ วินามีบางอย่างที่บอกนะคะ วินามีเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านนะคะ ทำเล็บ เขาจะแบบไม่ค่อยเข้าไปร้านทำเล็บนะคะ เขาจะมีแบบ manager ดูแลนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะแบบเข้าไปสูดยาทาเล็บอยู่เป็นประจำนะคะ และแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดใครใช้ยาทาเล็บที่มีสารตัวนี้บ่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ มีการรบกวนเรื่องระบบทางหายใจนะคะ เกิดการติดเชื้อได้ง่ายนั่นเองค่ะ เคยมีการทดสอบนะคะ ผู้หญิง ยี่สิบสี่ คนนะคะ ผ่านไปหลังจากทาเล็บผ่านไป หก ชั่วโมงนะคะ ผู้หญิงเกินครึ่งนะคะ จะมีสารเคมีที่อันตรายในร่างกายเนี่ย เพิ่มขึ้นทุกคนนะคะ และหลังจากผ่านไป สิบ ชั่วโมงนะคะ ผู้หญิงทุกคนนะคะ ที่ทดสอบนะคะ มีสารอันตรายในร่างกายเพิ่มขึ้นนะคะ ถึง เจ็ด เท่า ซึ่งเกินปริมาณที่แบบร่างกายที่จะรับได้นะคะ ถึง เจ็ด เท่า จากยาทาเล็บพวกนี้ค่ะ และถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ ที่รู้จักคนที่ทาเล็บเป็นประจำอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ หรือว่ากดแชร์ไปให้คนอื่นเห็นนะคะ จะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นค่ะ และวิธีสังเกตง่ายๆนะคะ สำหรับน้ำยาทาเล็บที่ไม่เป็นอะไรนะคะ ก็คือจะต้องดูว่ามันจะมีเขียนว่า free trio ก็คือสามสารสามอย่างเนี่ยจะเป็นอันตรายที่สุดนะคะ แล้วก็มันจะมีประเภทที่แบบ ฟรี ห้า อย่าง ฟรี เจ็ด อย่าง ถึงฟรี สิบ อย่าง แต่แน่นอนนะคะ ไอ้พวกที่แบบไม่มีสารเคมีเยอะๆที่แบบ เอ่อ เรียกว่า ยาทาเล็บที่ปลอดภัยเนี่ย มันก็ไม่ติดนานนะคะ มันพวกออร์แกนิกพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ติดนะคะ และท่านเพื่อนอยากทาเล็บให้ปลอดภัยนะคะ ก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะคะ ก็คือให้หลีกเลี่ยงนะคะ น้ำยาทาเล็บที่มีสารพวกนี้นะคะ ซึ่งดูได้จาก มันก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไปร้านทำเล็บเนี่ย เขาจะไม่เอากล่องนะคะ เวลาเราไปร้านทำเล็บเนี่ย มันก็จะมีเป็นพวกขวดน้ำยาทาเล็บเรียงไว้เลยนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ มันจะไม่มีส่วนผสมบอกด้านหลังนะคะ มันจะมีในกล่องนะคะ ซึ่งเขาจะเอากล่องออก เพื่อนๆจะดูไม่ได้นะคะ ซึ่งบางยี่ห้อมันก็จะมีแบบนี้นะคะ มีบอกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อดังๆนะคะ มันก็ ถ้าคุณไม่เห็นกล่องมันเนี่ย มันก็จะดูไม่ได้นะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ มันจะมีแค่สีให้เราเลือกใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะต้อง ไปเสิร์ชอินเทอร์เน็ตนะคะว่า ตัวไหนนะคะที่ปลอดภัยจากสามสารตัวนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ยี่ห้อที่แบบแพงๆ ยี่ห้อที่มีแบบชื่อติดชั้นบนๆหน่อยนะคะ มันก็จะค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารพวกนี้ แต่คุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นของ จริงหรือของปลอมคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ร้านทำเล็บ ถ้าเกิดไม่ได้ซื้อของจริงนะคะ สั่งจากจีนนะคะ ของปลอมเลียนแบบเหมือนเป๊ะเนี่ย มันก็เป็นอันตรายได้เช่นกันค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วิน่ามีเพื่อนที่เป็นเจ้าของร้านทำเล็บก็จะรู้พวกนี้เยอะนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนอยากทาเล็บให้ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีปัญหานะคะ เพื่อนจะต้องเลือกร้านทาเล็บนะคะ ที่แน่ใจว่าเขาใช้ของแท้ของจริงนะคะ หรือว่า ศึกษาก่อนที่จะไปเลือกยี่ห้อนี้นะคะว่าตัวไหนมีส่วนผสมไอ้พวกนี้อยู่นะคะ ให้เพื่อนๆเลี่ยงที่สำคัญนะคะ เพื่อนจะต้องมีช่วงงดนะคะ ในการทาเล็บนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงดแบบทาสามเดือน งดหนึ่งเดือนนะคะ เพื่อให้เล็บของเราเนี่ยได้พักบ้างนะคะ ไม่เปราะไม่บาง ไม่รับสารเคมีเข้าร่างกายมากจนเกินไปนะคะ มีน่าก็ take a break อยู่บ่อยๆนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็ทาประจำนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็แบบถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ทานะคะ เพราะว่า แน่นอนนะคะว่าเล็บเราเนี่ยรับสารอาหารจากเลือดนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องการแบบ หายใจบ้าง ต้องการได้รับออกซิเจน รับแสงแดดนะคะ ซึ่งจะทำให้เล็บเราแข็งแรงนะคะ แล้วก็ ร่างกายของเราไม่ต้องรับสารนี้อยู่ทุกวันนะคะ ไม่ได้ให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีและแฮปปี้กว่าเดิมค่ะ แล้วกลับมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ